สวัสดีครับผม This is a Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Infinite Deathscyther ครับ เป็นงานจาก Random Booster 25 นะครับ แต่ว่าผมกดมาเป็นตัวนี้นะ Infinite Deathscyther นะครับผมตัวสีเขียวๆนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของ Random Booster 25 นะครับ ซึ่งตัวหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นไซโคนแร็กนารุกนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ยผมมีเป็นมือสองไง ไม่ได้เอามารีวิวนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวกล่องย้อนหลังไปแล้วกันนะ ซึ่งผมก็จะมีแผนซื้อตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าได้มาก็ขออนุญาตนำมารีวิวย้อนหลังให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นแพ็กเกจข้างหลังเขานะครับ นี่เห็นไหม B181 นะครับ Beyblade Burst Booster Random Booster Volume 25 นะครับ Sharp 5 นะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปแกะข้างในกันดีกว่า นี่ครับ มันจะมีรอยเป็นสกอตเทป2ชั้นแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็สุ่มมาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม กรีดไปเลยเด้อ ขีดออกมาแล้ว เอาออกมาสิ ทึบนี่นะครับ คู่มือกับสติกเกอร์นั่นเองนะครับ นี่สติกเกอร์ไม่เยอะนะครับ มีอยู่ไม่กี่จุดเอง โอเค แล้วก็ ตัวของเราก็ตัดออกมาเลยแล้วกันนะครับผม ชืดออกมา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ driver เขาก่อนดีกว่านะครับ driver ตรงนี้เป็นอะไรวะ ที่ผมกดตรงนี้มาเพราะว่าผมแค่อยากได้จริงๆอ่ะ <laughs> คือตอนแรกชั่งใจอยู่ว่าจะเอาตัวรอฟับเนียก่อนหรือว่าตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ว่า อุ้ย เป็น universe นะครับ เป็น universe ธรรมดานั่นเอง กลับมาเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ตอนแรกคือจะกดเป็นรอฟับเนียนะครับ แต่ว่ากดไปตัวนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวของมันหมดไง แล้วในไทยมันก็ไม่ค่อยมีขายสักเท่าไหร่นะ ร้านประจำผมก็เพิ่งของหมดไปเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกดรอมาฮามุดมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะ รอก่อน รอก่อน อ่ะ ตัวนี้ เป็น player กับ disc เลยใช่ไหม นี่นะครับเป็น layer อุ้ย เฮ้ยสวยนี่ เอามา layer เป็น 1A นะครับผมสีเขียวมรกตเนี่ยนะสวยมากนะครับ แล้วก็ layer ตัวนี้เป็น Infinite นะครับมี อันนี้เขาเรียกอะไร Infinite Source มาให้ด้วยนะครับเป็นสีใสนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตัว ชิปของ Deathscythe ตัวนี้หน่อยดีกว่าเห็นไหมสวยไหม ผมว่าสวยมากเลยนะ สีทอง เขียวม่วงตัดกันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาไปตีกับ ตัวที่ผมไม่ได้นำมารีวิวนะครับ โอเค นี่ลงกันไว้ ลองส่งมานะเดี๋ยวไปเอามาชั่งน้ำหนักให้อีกทีนะว่า มันเท่าไหร่นะครับ เอาไม่เข้าอ่ะ โอ้ย ผมไม่ชอบไอ้ universe ตรงนี้แหละคือผมหารูเข้าไม่เจอ ทำไงดีล่ะทุกคน ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง เอาเป็นว่ากูไม่ใส่แม่ง แยกเลยแล้วกันนะครับ อ่ะแยกไว้ก่อนดูคู่มือกันสักหน่อยดีกว่านะครับ คู่มือของ B181 นะครับผม นี่ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็จะมีไซโคนแร็กนารุกนะครับที่เป็น ตัว original ตามอนิเมะนะครับแล้วก็จะมีตัว ไซโคนแร็กนารุกสีแดง นะครับแล้วก็จะมีตัวดากูน G ใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ G สิดากูน V2 นะครับ มั่วซั่ว แล้วก็เป็นเฮลเคอร์เบกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะตัวที่ผมกดมาเองก็คือตัว Infinite Deathscythe นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งเป็น เบฟไวเวิร์นตัวนี้ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวหาตังค์แป๊บนึง นะครับ นี่นะครับ การติดสติกเกอร์เนาะ ตัว Infinite Deathscyther นะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในกล่อง ที่เป็นเหมือน ภาค DB แล้วนะแต่ว่า ในข้อมูลก็ยังเป็น Super King System อยู่นะครับ โอเคคู่มือก็ประมาณนี้นะเดี๋ยว ไปติดสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักแต่ละชิ้นกันว่าเท่าไหร่นะครับก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Infinite Deathscyther นั่นเองนะครับนี่ ก็มีตรงนี้1จุดนะครับสวยมากเลยนะครับผม แล้วก็นี่ นะครับ 2 จุดนี้เนาะแล้วก็มี หลายๆจุดนะครับที่ตัว blade หลายๆจุดเหมือนกัน แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็น Infinite Sword นะครับสีใสอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็เป็นตัว Chassis 1A นะครับ Driver เป็น Universe ตัวธรรมดานะครับตัว ธรรมดาไม่ได้เป็น Dash ไม่ได้เป็น Metal นะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักเขาหน่อยดีกว่านะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยหนักเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตัว ชิปของ Deathscythe นะ3 กรัมครับผม ไปก็จะเป็น Blade Infinite นะครับ5 กรัมครับ รวมกันก็จะเป็น8ไหม โอเค8 กรัมนะครับ ทำไมเป็น9ล่ะเดี๋ยว มีอะไรเพี้ยนมะเนี่ย โอเคได้9นะ8กับ9ได้แหละ แล้วก็เป็น Infinite Sword นะครับผม5 กรัม ค่อยๆรวมมาทีละชิ้นเนาะ เผื่อว่าใครจะเอาไป โมเล่นนะครับ14 กรัมนะครับผม ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ชัสซี 1A นะครับ หนักนะผมว่า45 กรัมเลยนะโอ้ หนักมาก60 กรัมอ้าว ยังไงนี่ ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Driver Universe นะครับผม8 กรัมครับ เดี๋ยวเราผมขอ เวลารวมเจ้านี่แป๊บนึงนะ คือ ตอนต้นคิดก็รวมไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ยังรวมไม่ได้เหมือนเดิม หาก่อนหามุมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่นึง นี่ ได้แล้ว เท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ทั้งตัวนะ ชุบ68 กรัมนะครับ หนักอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไป run test แล้วผมขอไปหาตัวมาตีเขาสักตัวหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง run test เจ้า Infinite Deathscyther กันสักรอบดีกว่านะครับ ก็ มีความย้อนแย้งอยู่ในตัวเองนะครับเนื่องจากว่า ตัว Driver Universe เนี่ยเป็นDriver สาย Defense ใช่ไหมแต่ว่าเขาให้ Infinite Sword มาไง <laughs> มันก็เป็นดาบไปดาบมันก็เป็นสายโจมตีอยู่แล้วก็บอกอ่ะ ย้อนแย้งนิดหน่อยนะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ข้างล่างยังไม่หยุดเลย โอเค นี่เท่เท่จริงๆนะครับสำหรับเจ้า Infinite Deathscyther นะ ก็ ไม่รู้จะสู้ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ Infinite Achilles นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองไปลองกันสัก3ยกดีกว่านะไปะ เอา จบไปดิ โอเคนัด2ก็ยังเป็นเดซไซนะครับ เรียบร้อยครับ เตะตกสนามไปแล้ว ชนะไปเลย 3-0 ผมไม่กล้าชูแรงนะกลัวพัง เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Infinite Deathscyther นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผม อยู่ในตระกูลของ Super King นะครับถึงแม้ว่ากล่องจะเป็น DB อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ในไทยรู้สึกว่าจะหาได้เริ่มยากแล้วนะ ผมก็ไปกดมาจากต่างประเทศนะครับ ในราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยรีบฉกเอาไว้ก่อนนะครับ มันใกล้จะหมดแล้วนะ ก็เป็น Beyblade Type Defense นะครับ เนื่องจากเป็น Universe เนอะ ก็ใครชอบสาย Defense ก็ รีบซื้อจับจองไว้นะครับ สวยมากๆเลย เห็นไหม วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง This is a Toy ไว้ด้วยนะครับ กำลังใจของทุกคนนะครับ มาจากทุกคนจริงๆนะ บางทีผมก็รู้สึก เบื่อๆไม่อยากทำแล้วเหมือนกันนะครับ มันเขาเรียกอะไรดีอะ คือจะดูกันแต่ Beyblade จริงๆอะอย่างอื่นก็ดูบ้างก็ได้นะ ผมทำอะไรก็ดูบ้าง ถ้าจะมีแต่ Beyblade อย่างเดียวมันก็ นะ ท้อเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง This is a Toy ไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ